ที่เราเริ่มสังเกตสิ่งของใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นคราวนี้มาสู่การลองบิดแง่มุมขึ้นมา การเริ่มเริ่มคิดกับสิ่งที่เรามองเห็น การดูเคสจะทำให้เราเห็นว่าเอออันนี้มันมีอยู่แล้วไอตัว case study เนี่ยมันจะใกล้เคียงกับพี่คิดว่าสิ่งเดียวที่มันปิดกั้นแล้วมันทำให้เด็กหลายๆคนเนี่ยมันไปไม่ไม่ถึงฝันและพิเศษสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าความคิดถึง ครับสำหรับวันนี้เราก็เข้ามาสู่ในช่วงของเคล็ดลับ ห้า ข้อในการพัฒนาตัวเอง แต่คราวนี้เราจะมาพัฒนาตัวเองในรูปแบบไหน พี่จะพูดถึงการพัฒนาในรูปแบบของความคิดสร้างสรรค์ในเชิงการออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือการออกแบบ Industrial Design มันจะมี ห้า อย่างอะไรบ้างที่จะทำให้พวกเราเนี่ยในในเริ่มต้นพื้นฐานเนี่ยพัฒนาตัวเองได้อย่างก้าวกระโดดแล้วก็มีประสิทธิภาพ ข้อหนึ่งเริ่มจากการที่เราเริ่มสังเกตสิ่งของใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นปากกาที่เราเขียนปากกาที่เราเขียนมันอาจจะมีรูปร่างของการเป็นวงกลม หรือว่ามันเป็นรูปร่างของการเป็นวงรีหรือว่าอะไรต่างๆที่มันที่มันแตกต่างกันอ่าอย่างเช่นปากกาบางทีมันอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของการเขียนเฮ้ยเราเราเขียนถนัดมือไหมเราอะไรไหมเริ่มจากของใกล้ตัวเครื่องเขียนหรือก็เริ่มจากสังเกตสิ่งของใกล้ตัวอย่างเสื้อผ้าอย่างเช่นสิ่งที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันบางทีเราตื่นมาเราเห็นแปรงสีฟันเราลองพิจารณาดูซิว่า pain point หรือข้อที่เรารู้สึกว่าเจ็บปวดกับมันอะที่รู้สึกว่ามันน่าจะพัฒนาได้ดีกว่านี้หรือพยายามสังเกตถึงว่าเวลาไปเดินศูนย์การค้าหรือว่าไปอะไรเงี้ยเราลองเข้าไปดูแล้วลองเอาง่ายๆเลยไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้อาจจะไปดูว่าโอเคไอแปรงสีฟันเนี่ยง่ายๆเลยมันมีกี่แบบจำได้ไหมแล้วลองจำอยู่ในหัวไม่ต้องไม่ต้องยังไม่ต้องเริ่มพัฒนามันก็ได้เราแค่รู้ว่ามันมีกี่แบบมันมียี่ห้ออะไรบ้างเราเราลองเดินอันนี้เป็นการฝึกที่สนุกนะบางทีเราไป shelf ชั้นที่เขาขายเครื่องครัวเนี่ยเราก็ดูด้วยว่ากระทะนี่มันมีกี่แบบแล้วมันมีกี่ขนาดบ้างคำถามคือเรามองแล้วเราจำในหัวได้ไหมอันนี้คือการเริ่มฝึก take ข้อมูลหรือ take Data พื้นฐานที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเข้ามาโอเคมันจะสนุกทันทีเห็นไหมว่าการไปเดินศูนย์การค้าของเรามันจะเปลี่ยนไปอย่างเช่นเราไปเดินแผนกเครื่องออกกำลังกายคือเราไปดูเลยว่าเฮ้ยมันมีเส้นของการกระโดดเชือกมันมีเส้นแบบไหนบ้างเส้นมันต่างกันนะ มันจะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่เฮ้ยมันมีต่างกันที่จับมันมีขนาดเท่าไหร่มันคือการเรียนรู้แล้วหลายคนเนี่ยใช้ชีวิตโดยใช้นิสัยอย่างเงี้ยเรียนรู้ทุกอย่างโอเคพี่อยากให้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าฉันไถ Shopee หรือ Lazada อยู่แล้วเพราะฉะนั้นฉันรู้ของแต่พี่รู้สึกว่ามันไม่ได้เห็นของจริงที่ที่เราไปเห็นนะการไปเดินการไปเห็น product จริงๆการไปจับต้องมันจริงๆการใช้สัมผัสการใช้อะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้เราจดจำคุณลักษณะหรือ feeling ของมันได้มันเป็นประสบการณ์ที่พิเศษมากสำหรับเด็ก Industrial Design หรือเด็ก Product Design เนี่ยที่ที่เราจะต้องสัมผัสเพราะถ้าไม่สัมผัสจะไม่ได้รู้สึกเราสัมผัสหน้าจอคอมกับสัมผัสตัว Product จริงๆมันมันคนละแบบกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย การออกเห็นโลกอาจจะยังไม่ต้องเปรียบเทียบซีเรียสมากแค่เทข้อมูลในหัวเพราะฉะนั้นเนี่ยคราวนี้การเดินห้างการไปศูนย์การค้าหรือการไปอะไรเราจะไม่ไปโดยเดินเล่นแล้วไม่มีอะไรทำเราลอง test ตัวเองวันนี้หนึ่งชั่วโมงเราลองไปฝึกเดินจำดูมันมีขนมแบบไหนบ้างขนมอันนี้มันต่างกันยังไงอะไรยังไงทุกอย่างมันเป็นข้อมูลหมดอย่าจำกัดว่าตัวเองเนี่ยเรียนแค่ออกแบบผลิตภัณฑ์หรือออกแบบอะไรโอ้ย packaging ไม่ต้องทุกอย่างมันคือคือนี่หมดลองไปดูเอาง่ายๆคือไปดูโลโก้ของแบรนด์ต่างๆแล้วหลับตาจำได้ไหมทั้งชั้นเนี่ยโลโก้มันคืออะไรบ้างอันนี้เป็นการฝึก take data ทุกอย่างที่เป็น โฟร์ ดี เข้าไปในหัว พี่ย้ำว่า Data ที่เป็น โฟร์ ดี เนี่ยมันมีคุณค่ามากกว่าเป็น ทู ดี ที่เราเห็นในจออยู่เยอะมาก แม้ว่า ทู ดี เนี่ยมันก็สำคัญแต่ โฟร์ ดี เนี่ยมันจะทำให้เราจำไปได้ตลอดเวลามาสู่มุมมองข้อสองบ้างข้อสองคืออะไรจากข้อแรกเนี่ยพอเรา create ออกมาแล้วว่าไอตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราเห็นแล้วเรา take โฟร์ ดี เข้าไปในหัวแล้วเนี่ย โฟร์ เค แปด เค ต่างๆแล้วเนี่ยคราวนี้มาสู่การลองบิดแง่มุมขึ้นมาการเริ่มเริ่มคิดกับสิ่งที่เรามองเห็นไปด้วยอย่างเช่นเอ่อเอาเอาพื้นฐานง่ายๆเริ่มต้นหลายคนเนี่ยจะชอบรู้สึกว่าตัวเองจะต้องมีพื้นฐานทางการออกแบบในระดับหนึ่งก่อนถึงจะกล้าในการเริ่มต้นในการออกแบบต่างๆหลายคนจะคิดเยอะหรืออะไรจริงๆแล้วการออกแบบที่ดีที่สุดคือการเริ่มออกแบบณวินาทีนี้เลยนะเริ่มเขียนเลยนะอะไรเลยมันเหมือนการเริ่มต้นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นณวินาทีนี้ ใช่ไหมอย่างเช่นเราไปเจอกระทะกระทะง่ายๆอย่างเงี้ยพี่พยายามยกตัวอย่างที่มันดูเรียวแล้วมันดูจับต้องได้เนาะอย่างเช่นกระทะเนี่ยเราลองดูว่ากระทะวงกลมที่เราถือเนี่ยเฮ้ยทำไม เรารู้สึกว่ามันมีทางไหมที่มันจะสามารถใช้กระทะที่มันแปลกออกไปอย่างเช่นถ้ามันเป็นรูปหกเหลี่ยมแล้วมันมีวิธีการถือที่แตกต่างออกไปอะไรอย่างเงี้ยเราวิธีการถือจากด้านข้างแล้วสามารถหมุนหมุนได้หมุนไปอย่างเงี้ยหมุนไปอะไรมาแล้วดูซิว่าไอไอไอรอบการหมุนเนี่ยมันสามารถพับมันอะไรได้อันนี้คือเริ่มวิธีการคิดแบบคิดแบบไม่ต้องคิดมากคิดเพื่อเปลี่ยนมันไปเลยเช่นไปเห็นแปรงสีฟันปกติจะเป็นด้ามแล้วต้องแปรงเข้าไปเฮ้ยทำไมเอาเป็นมือสอดเข้าไปในนิ้วได้ไหมแล้วก็แปรงเนี้ยเหมือนคล้ายๆคุณยายสมัยก่อนเขาจะใช้เกลือจิ้มแล้วก็อย่างเงี้ยเราสามารถเสียบไปได้ไหมแล้วก็เป็นแปรงนุ่มๆเพื่อที่จะใส่เกลือนิดนึงนวดเป็นแปรงนวดเหงือกเออมันก็เป็นอะไรที่เออรู้สึกว่าเฮ้ยลองลองคิดนี่คือการเริ่มต้นสร้างมุมมองที่แตกต่างจากความคิดเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความคิดเหล่านี้มันคือความคิดที่เราแหกกรอบเราออกนอกกรอบแล้วอย่าไปอย่าไปคิดว่ามันจะต้องมันจะต้องผิดมันจะต้องไม่ดีซึ่งดีไม่ดีเนี่ยมันไม่มีทางรู้หรอกขอแค่ได้คิดคนที่ไม่ผิดเลยคือคนที่ไม่คิดอะไรเลยเพราะฉะนั้นข้อสองก็คือพยายามคิดหรือเริ่มมุมมองที่แตกต่างออกไป คราวนี้มาถึงข้อที่สามโอเค ข้อที่สามเนี่ยหลังจากที่เราเก็บ โฟร์ ดี ทุกอย่างอยู่ในหัวเสร็จเรียบร้อย เราแปลงเป็นความคิดต่างมาถึงข้อ สาม ข้อสามเนี่ยคือการที่เราเราหยุดพวกตัวอย่างพวกนั้นไว้ก่อน แต่คราวนี้เราเริ่มมาเปิดเป็น ทู ดี บ้างจาก โฟร์ ดี เรามาเป็น ทู ดี ที่เราถนัดบ้าง เราเริ่มหาทางอินเทอร์เน็ต พิมพ์ซิว่า Product Design ลองหาดูว่าเข้าไปในเว็บที่เขาเป็น Creative Design Product อันนี้มันมีอะไรบ้าง ลองดูซิว่าลักษณะของต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในโลกปัจจุบันเนี่ยทั้ง magazine ไอ ดี Industrial Design เนี่ยมันมี Product อะไรบ้าง หรือว่ารถยนต์ หรือว่าทุกอย่าง อันเนี้ยพี่ว่าข้อสามเนี่ยมันเป็นการเพลิดเพลิน เพราะว่าเราได้เห็นเราได้รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันคิดยังไงตัวเนี้ยมันมันอะไรยังไง แม้ว่าบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจ อาจจะพิมพ์งาน Electrolux Award ที่เขาคิดสิ่งที่ทำให้วิถีชีวิตในอนาคตเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้ามันคิดต่างออกไปทางเมืองนอกเราอาจจะเข้าไปดูแล้วเราอาจจะหาไอเดีย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า case study case study ก็คือตัวอย่างที่มันถูกคิดค้นขึ้นมาแล้ว แล้วมันมีการได้ทำขึ้นมาแล้ว การได้เห็นเยอะๆ ความรู้เนี่ยมันจะไปเริ่มมันเริ่มเหมือนปรุงยาในสมองเรามันจะเหมือนยาหนึ่งยาด้วยสองเอ่อเราเริ่มใส่เครื่องปรุงเข้าไปให้มันกลมกล่อมสิ่งทุกเนี้ยสาเหตุที่พี่พยายามให้เริ่มต้นวิธีการคิดแตกต่างเยอะแล้วอย่าคิดมากดูเคสไปเรื่อยๆ แล้วอย่ากลัวที่จะเริ่มออกแบบ การดูเคสจะทำให้เราเห็นว่าเอออันนี้มันมีอยู่แล้วไอตัว case study เนี่ยมันจะใกล้เคียงกับตัวอันแรกที่เราไปมอง เดินมองเห็นกระทะเห็นอะไร case study มันจะเพิ่มมุมมองให้เราอีกว่าคนที่มันคิดไปอันหนึ่งไปอันสามมันมีอะไรบ้าง มันมีใครบ้างแล้วมันคิดยังไงบ้างโอเคมันจะทำให้เราเริ่มขมวดและทำให้ตัวที่สองเนี่ยมันคมขึ้น คราวนี้อย่างที่ สี่ หลังจากเราดู case study ที่มันเป็น product design ที่มันเป็น industrial design เยอะๆแล้วเนี่ยแบบที่สี่เนี่ยพี่อยากจะให้เรายังคงอยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือหน้าจอสมาร์ทโฟนเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าคราวนี้เราลองขยับไปพิมพ์เปลี่ยนไปบ้างอย่างเช่น วงการรถยนต์ วงการแฟชั่นดีไซน์ วงการเทคโนโลยีที่แบบต่างออกไป เทคโนโลยีในที่นี้พี่ไม่ได้พูดถึงเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ Product Design เท่านั้น แต่พี่กำลังหมายถึงว่าเทคโนโลยีในการสร้างบ้าน เทคโนโลยีในการคิดค้นหุ่นยนต์ทางวิทยาศาสตร์ หรือว่าเขาคิดค้นสารเคมีชนิดใหม่ เขาคิดค้นยาประเภทใหม่ อเมริกามีนาซาเขาเปิดเผยข่าวใหม่ อะไรพวกเนี้ยเราพยายาม take ข่าวทุกอัน หลังจากที่พี่สอนมาน่าจะปีที่ ยี่สิบ กว่าละพี่คิดว่าสิ่งเดียวที่มันปิดกั้นแล้วมันทำให้เด็กหลาย ๆ คนเนี่ยมันไปไม่ไม่ถึงฝันแล้วมันไปไม่เก่งคือเขาจะรู้สึกว่าข้อจำกัดของคือเราอะไปรู้สึกว่าฉันเรียน Industrial Design Product Design ฉันไม่จำเป็นจะต้องไปดูแบบบ้าน ฉันไม่จำเป็นจะต้องไปซีเรียสอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับ interior หรือกับอะไร ฉันไม่ต้องไปดูแฟชั่น ฉันจะไปดูแฟชั่นทำไม จริง ๆ แล้วทุกอย่างเนี่ยมันคืองานออกแบบ ทุกอย่างมันขมวดปมได้หมด ยิ่งเรารู้เยอะ เพราะแฟชั่นมันคือ passion แฟชั่นกับแฟชั่นมันมันใกล้เคียงกันมาก มันคือ passion ในการที่เราจะ present ความแตกต่างหรือความเป็นตัวเองออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยงานในลักษณะรูปแบบอื่น ๆ แล้วการ take ข้อมูลหรือ intake ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เข้ามาเนี่ยมันสำคัญมาก พี่ไม่เคยพูดว่าเด็กที่เรียนออกแบบเนี่ยมันจำเป็นจะต้องเรียนฟิสิกส์จะต้องต้องเรียนเคมีหรือชีวะอะไรขนาดนั้น แต่พี่อยากให้เราค่อยๆ ย่อยข่าวสารทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถย่อยได้ไม่ได้ยากมากนักจากทางเว็บต่างๆ ที่เขาสรุปมา เราลองดูว่าอ๋อตอนนี้มันมีเทคโนโลยีในการผสมยายังไง เทคโนโลยีหุ่นยนต์ยังไง หรือว่าเทคโนโลยีในการ packaging บรรจุ ใบกระท่อมบรรจุกัญชา หรือว่าบรรจุขนมกรอบในรูปแบบยังไงบ้าง ความรู้ต่างๆ เหล่านี้มันจะเริ่มสร้างพอไอ้สามข้อแรกมันทำให้เราคิดต่างแล้ว แต่ข้อนี้มันจะทำให้เราแยกแตกแขนงออกไปในความเป็นจริงได้มากขึ้น วิทยาศาสตร์จะทำให้เราออกแบบอยู่ในขั้นตอนของความเป็นจริง ไม่ใช่เพ้อฝันคำว่า Industrial Design หรือ Product Design ที่ดีจะต้องครึ่งหนึ่งเป็นความเพ้อฝัน ถูกต้องแล้วห้ามความเป็นจริงทั้งหมด แต่อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะต้องเป็นความเป็นจริงที่ลองดูเข้าไปได้ ไม่มีงานออกแบบ Industrial Design ที่ดีมากๆแบบไหนที่อ้างอิงความเป็นจริงจริง ๆ เลย ทุกอย่างจะต้องออกมาแบบเกินเกินอ่ะเกินเบอร์ไปนิดนึงคล้ายๆเล่นละครเวทีมันต้อง over acting ไปหน่อย เพื่อทำให้ ค่อยๆเอาความเป็นจริงอ่ะแล้วย้อนดูว่าความเป็นจริงมันทำให้กับไปถึงจินตนาการเราได้มากแค่ไหน และนั่นแหละคือการพัฒนาของเราในอีกรูปแบบหนึ่ง ข้อที่ ห้า หรือข้อสุดท้ายก็คือการที่เราเริ่มย้อนดูประวัติศาสตร์ พี่ไม่ได้บอกว่าให้เราอ่านประวัติศาสตร์ เพราะการอ่านประวัติศาสตร์มันเป็นความชอบส่วนบุคคลที่มันยาก มันไม่มีทางอยู่แล้วที่พี่บอกว่าไปอ่านประวัติศาสตร์แล้วหลายๆคนจะเดินไปอ่านประวัติศาสตร์ แต่เราต้องรู้ประวัติศาสตร์ การรู้ประวัติศาสตร์ทำให้เรารู้ที่มาที่ไป และเราจะรู้เลยว่ามนุษย์จะมีสิ่งพิเศษสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าความคิดถึง ความคิดถึงนั้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ไม่แพ้กับ passion ความคิดถึงคืออะไร ความคิดถึงคือวันที่เราเติบโต แล้ววันที่เราเดินเดินไปสู่ในจุดจุดหนึ่ง เราจะคิดถึงในวัยเด็กว่าเราเคยใส่อะไรมาบ้าง แฟชั่นดีไซน์หรือว่าไอ้ product design หรืออะไรที่เราเคยเจอตอนเด็กๆ เราจะเริ่มเก็บกลับมา เราจะเริ่ม retro มันกลับมา reverse มันกลับมา กลับมาใช้ แต่คราวนี้การ reverse มันกลับมา มันอาจจะไม่ไม่ practical ไม่รู้สึกว่าการใช้ในปัจจุบันน่ะมันเหมาะสมกับอันนี้ ยกตัวอย่างเช่น Walkman ปัจจุบันมันก็อาจจะมีการคิดค้น ตัวเครื่องเสียงแบบ ที่มีรูปแบบแบบ Walkman แต่ดูแล้วมันคมขึ้นบางขึ้น เพราะฉะนั้นเพราะปัจจุบันเราใช้ cloud เราใช้อินเทอร์เน็ตในการฟังเรียบร้อยแล้ว ยุคหนึ่งเราก็จะใช้ในรูปแบบของการโหลดเข้ามา ยุคนี้เราก็จะเริ่มเป็น cloud ละ อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลโทรการเข้าใจถึงประวัติศาสตร์ อันนี้คือประวัติศาสตร์สั้นๆของตัวเองที่มันหมุนวนกับตัวเราเอง แต่คราวเนี้ยถ้าเราเข้าใจถึงประวัติศาสตร์โลกที่มันจะหมุนวนกลับมา มันจะเสริมเขี้ยวเล็บมันวิธีการเข้าใจประวัติศาสตร์ได้เร็วที่สุดก็คือการหาซีรีส์แล้วก็หนังมาดู เพราะว่าพวกเราติดซีรีส์กันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแต่ต้องเลือกซีรีส์พี่บอกก่อนเลย คือถ้าเราเลือกหนังรักก็ดี แต่ว่าหนังรักมันอาจจะให้ประโยชน์ได้น้อยกว่า เราควรจะต้องดูหนังรักที่เป็นประวัติศาสตร์ก็ได้ อาจจะเป็นประวัติศาสตร์ของทางตะวันตกหรือตะวันออกก็ได้ดีหมดเลย ขอให้เป็นประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นไทย กัมพูชา พม่า ลาว หรือว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นยุโรปหรือเอเชียนก็ได้ โอเค การดูไปเรื่อยๆจะทำให้เราเห็นภาพของการเปลี่ยนแปลง หรือภาพของวิถีชีวิตต่างๆ ข้าวของเครื่องใช้ของเขา หรือ inner พอเราใช้เวลาที่ไม่ค่อยอยากให้ดูในบางทีเราไปหาดูใน YouTube ที่มันเป็นการสรุปเนื้อหาทุกอย่างทั้งหมดแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่โอเคเท่าเพราะว่าการสรุปเนื้อหาของหนังคือการ spoil หนังทั้งหมดอะที่ไม่ recommend เพราะว่าจริงๆแล้วพี่อยากให้แช่ตัวเข้าไปอยู่ในหนังหรือซีรีส์เพื่อให้ inner เพื่อให้รู้สึกว่าการใช้ชีวิตของแต่ละ period เวลาเนี่ยมันมีการใช้ชีวิตและมีวัฒนธรรมที่มันแตกต่างกันยังไง พอเวลาเราดูทุกครั้งที่ดูจบเราต้องเช็คกับตัวเองว่าจริงๆ อยากให้สรุปว่าเราได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง เราได้ความคิดเราได้อะไรพวกเนี้ยแล้วมันจะค่อยๆ get ค่อยๆอินประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าอ่านได้จะดีมาก แต่การ get แล้วการอินเนี่ยมันสำคัญมาก เพราะว่าจริงๆแล้วมันมัน detail มันเยอะเนาะโอเค เพราะฉะนั้นนี่ก็คือข้อ ห้า ของการที่เราพยายามรวบรวมมันเข้าไป คราวนี้พี่ก็จะมาสรุปง่ายๆถึง ห้า ขั้นตอนที่พี่พูดมาในลักษณะแบบรวดเร็ว ข้อแรกเนี่ยก็คือเราจำเป็นจะต้องมีข้อมูลหรือมีเป็นคนช่างสังเกตเป็นคนเดินไปหา take ข้อมูล Product มาเยอะๆให้อยู่ในหัวก่อน มาถึงข้อสอง ข้อสองเนี่ยพอเรา take ข้อมูลอยู่ในหัวแล้วเนี่ยเราเริ่มหามุมมองของมันที่แตกต่างออกไป จากนั้นเนี่ยข้อสาม ข้อสาม คือการค่อยๆดู case study ที่เขาออกแบบแล้วมาขมวดปมมาอะไรมาคิดดู จากนั้นข้อสี่เนี่ยให้เราเปิดรับงานออกแบบในหลากหลายประเภทรูปแบบต่างๆ เข้ามาในหัวเพื่อสร้างการพัฒนาของเรา จนมาถึงแบบสุดท้ายคือการเก็บข้อมูลดีไซน์ทางประวัติศาสตร์ ทางซีรีส์ทางประวัติศาสตร์ทางหนังเพื่อทำให้ enjoy แล้วเรากลับมาทบทวนว่าวิถีชีวิตของการมนุษย์เนี่ยมันมีความคิดการใช้งานหรือทุกอย่างเป็นยังไงโอเคเพราะฉะนั้นนี่คือ ห้า ข้อ ห้า ข้อที่เป็นพื้นฐานเริ่มต้นในการที่น้องๆทุกๆคนจะพัฒนาตัวเองเป็นนักออกแบบที่ดีในอนาคตโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ประมาณเท่านี้แหละครับ รบกวนน้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe ให้กับคลิปของ e l p e n ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ ขอบคุณครับ